ສະບາຍດີເດີເນາະ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກໍຄືພາກໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ເອື້ອຍ.
ມື້ນີ້ເຮົາກຳລັງຊິມາກິນ. ເຮລໂລ ແອມດ້າ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີໄໝ?
ນີ້ ອັນນີ້ລູກຂອງເອື້ອຍໄກ່. ຣີວິວດິ ເຮັດຫຍັງນະ?
ກິນໝູກະທະ ຄົນລາວເອີ້ນຊີ້ນດາດເນາະ.
ໂອເຄ.
ໝໍ້ດຽວນັ້ນນະ ໝໍ້ທີສອງນະຄະ.
ເອົາຣີວິວ ຣີວິວດູ.
ເອົາໄປ
ຣີວິວ
ເອົາມາຣີວິວ ເອັມດ້າ.
ປົກກະຕິຊີ້ນດາດເມືອງເຟືອງແຊບບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ. ມີແຕ່ເຫັດເຂັມເນາະ.
ແລ້ວກໍຫຍັງແດ່?
ແລ້ວກໍຜັກຕ່າງໆນານາເນາະ.
ໂອເຄ.
ແລ້ວກໍກ່ອງໂຟມ ແລ້ວກໍອີກ ແລ້ວກໍມີ
ເປັນລູກຂອງເອື້ອຍໄກ່.
ມີໝູຕ່າງໆນານາ ເພາະວ່າອັນເຮົາຣີວິວແບບຣຽວໆ.
ຢາກກິນ ວານຢາກກິນມາມ່າ.
ເລັວໆ ຄ່ະລູກ.
ວານຢາກກິນມາ.
ນີ້ ແລ້ວກໍມີຕູ້ນຳ.
ມັນເປັນນ້ຳໝໍ
ນີ້ ອັນນີ້ກໍມີເຮືອຂາຍອາຫານ.
ມັນຫວາ
ມື້ນີ້ເຮົາມານັ່ງກິນຊີ້ນດາດເນາະທຸກຄົນ.
ເອົ້າ ສັງເກດເບິ່ງເດີ ອັນຄືລູກນ້ອງເຮົາມາຢູ່ນຳເຮົານີ້ ຮອດເດືອນນີ້ເຂົາໄດ້ແລ້ວເດ້ 2 ລ້ານ 3 ລ້ານ ເຮົາຊວນອາຫານເຮົາລຸກດູໄດ້ ເອົາມາໄດ້ ມັນສາມສີ່ເຕົາເຫັນເກັບມາໝົດ.
ມີສອງເຕົາເນາະ.
ລູກຄ້າ ອັນລູກນ້ອງເຮົາຄືຮອດ
ມາເດີທຸກຄົນເນາະ ກິນຢູ່ລິມນ້ຳ. ປ້າ ຈະຍ່າງແຮງເດີ ມັນເສຍນັ້ນ.
ອັນເຮົາກະຖ່າຍຮູບແດ່ ມານຳທົວນີ້ໄດ້ກິນຫຍັງກໍອີ່ມ ອີ່ມໝີພີມັນຫັ້ນນະ.
ຕົວເອງໄດ
ເບິ່ງ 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 ເອົາ ໃຫ້ເຮົາເອົາຂອງເຈົ້າວະ.
ຢ່າຍ່າງແຮງນະທຸກຄົນ ກົວມັນຈະລົ້ມ. ອຸ້ຍ ໃຜຊິຢືນກິນນັ່ງກິນກໍໄດ້ເນາະ ຕາມອັດທະຍາໄສ ເປັນກັນເອງ.
ໂຕນີ້ນະມັນເລື່ອນໄດ໋ ມັນມີ ມັນຄືອັນນີ້ເດ້ ນີ້ ຂອງອັນນີ້ໄວ້.
ເອົາອັນຄີບໄປໄດ້ມາ.
ໃຊ່ ໃຊ່ ໃນຂ້າງມັນນີ້ເດ້ເອື້ອຍ.
นี่เราเก็บ
อยู่ผู้บ่ามาจากโมงใส่บาท
6 โมงเช้ามา
ตื่นเช้าอีกแล้ว ลูกมาเดี๋ยว
ใส่บาตรเขาลงมาใหม่วะ
มากินเลยจ้ะ
บ่ต้องช่วยหนาล่างหนานะใส่บาทโลด
ใส่แล้ว
เกือบเลี้ยวๆ
เขาบอก
ใส่อีกแล้ว
แล้วใจร้อนมันใหม่โมนะคอยกิน
ไม่มีห้องใส่บาตร
แล้วเขาอันมาสั่งกระตาแล้วเจ็ดกระตา
ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับ
ถ้ามันจะอร่อยขนาดนี้
กินเลยกัน
เสียมันเค็ดคะ
เจียวมันรสชาติแปลกๆแจ่วที่แจ่วของไทย
กินไหม
มันเป็นเจียวสำเร็จรูป แต่ก็อะไร
ผมไม่เคยกินเลย
เสร็จ เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวถ้วยบ่วงให้ท่านได้เด้อเด้อที่จะถ้วยบ่วงบ่มีถ้วยบ่วงสองสาม
มาเลยจ้ากินซินดาดเมืองเฟืองทุกคน
ถ่าย TikTok ถ่ายเอาไปลงยูทูบได้ไหม
เลียเบิ่งอย่าคือน้อยอย่าคือเงือกน้อยลอยน้ำขึ้นมา
เขาเห็นแต่หมอลาวเหรอค่ะมาหาหมอไทยไข่มาให้กิน
โอ้แม่งใหม่มาลายเด่นคือบุปิดประตู
โอ้ก็จะที่บอกกูได้เลย
ประตูห้องตัวเฮ้ย
จะที่บอกได้เองกับบุ้ยนะว่าเองกับ
นี่ของนี้ก็ไม่ได้ปิด
โอ้ยยาเพิ่นอันนั้นก็เพิ่นกำลังยิ้มให้ยอดไล่เพิ่นอยู่ แต่กี้คนไล่เพิ่นเช้า30 คนเด้เพราะหมู่เพิ่นนั่นหมู่เพิ่นดัน200-300หมู่เพิ่นฮอดพันนี่ถือว่าเราเก่งไงหมู่เราฮอดพันคนกดไล่ให้เรา200ถือว่าโอ้
หลายเติบได้
หลายกว่าเฮาอีกเนาะแม่
เอาหลายพันได้ฮอดจำลาวบ่
ลักร้อยเฮาน่ะมีแต่คนติดตามมันซื้อบ่มีคนกด
ผมสิบอกให้เขาเคยยอดแซ่ฮอดพันเลยเด้อเป็นสมัยทริปอันทริปยังเขาเอิ้นทริปลงพะบางขี่รถไฟทริปละล้าน ไปดั้งปืนขนาดช่วงนั้น
กำลังช่วงฮอตๆมันบ่
แมงไม่มันหลายแมงมาเอ้ย
ไอ้ก็อยากขี่รถไฟเนาะช่วงนั้น
อุ้ยล้านกี่ไปหมู่บ้านเฮ้ยเห็นแต่ไทยบ้านโตนี่แหละ
ผมเนี่ยจะกิน
ล้านกีบจะกินน่ะอุดมไซล้านหาเดี๋ยวนี้มัน4 ล้านอุดมไซ4 ล้านหา
มีแต่ขับรถไฟ
หมดทุกอย่างหมดในตัว
ตัวเพิ่นนะ
ที่หามือเดี๋ยวเขาลงแบบนี้นะ
อุ้ย
เออมันอันนั้น
แค่ซูนนะ
อันนั้นแล้ว
เออ
มันเป็นยังไง
เคลียร์ไปนะ
อย่าลงเด้อบางทีมันก็ลงเด้
เต่ามันเอียง
3 มื้อ 2 คืน
เป็นอย่างแห้งเด้ออมรินทร์
สวรรณเขตล้านกี่คนลัง
เบิ่งเต่าซุ่มเฮาแล้วมันลุกออกไปกันแล้ว
เที่ยวบางกูที่
ตัวเขาเจ้าขี่เฮือแพ
ปี
เขาเจ้ามาแต่หลวงพระบาง
โล
เอามาจอดไว้อยู่วังเวียง
ค่อยย่อง
แล้วขึ้นก็ขึ้นไป
แบบ
แล้วก็โง่ลงมานอนอยู่วังเวียงอีก จึงได้ลงมาเมืองเฟือง สี่คืนนี่แล้ว
ไปหาเช่ารถก็ยากอีก รถตู้บ่ได้ง่าย
อ๋อ เขาจะเช่ารถไปบ่ เขาว่ายิง
ขี่รถไฟไป ก็จะเอา
ไปฮอดพุ้นแล้วมีรถตู้อีกไง
อ๋อ เอารถมาเองสิบ่
เอารถมาจอดไว้อยู่วังเวียง
ของไผสะ อ๋อ ของอันนี้บ่
ได้ยินอยู่ว่าอันเจสันนั่นไปอันเที่ยว ได้ยินเขา คิดในใจเลยว่า พ่อ
บ่ยังหน่อยก็ ถ้าบ่บังเอิญอีหลีบ่เห็นไหน อ้าว เฮือนแพบักหลาย
มือเดียว ผู้หนึ่งเมือแล้ว เมือนอน
มากกว่าผู้ชายคนนี้
บ่เห็นหัวหรือบ่ คันยัง
ไลฟ์สดเลยบ่ฮะ ไลฟ์บ่ ไลฟ์สดเลย ก็เอากันจะกินแบบคนงามอะนะ
ถ่ายคลิปแล้ว โอเค กินแบบพอดีเลย เอ้ย เริ่ม
นี่ มึงมาอยู่แบบตั้ง
อ่ะ เจ้านั่งมุมนี้เหมือนมันนะ
ถ่ายยูทูบ ขับรถตัวเองโลดค่ะ ไปคลิปแล้วค่ะ
เบิ่งแล้ว
ข่อยยังได้ออกไลฟ์คลิปใด เน็ตไอดอลอะยังมาคนนั้นทวนข่อยหลายเทื่อ ข่อยก็ยังงง
แต่ก็ติดตามสองเจ้าเรื่องเลย
แล้วจะติดตามเรียบร้อยแล้วบอก
แม่น
น้องข่อยได้เข้า ลูกข่อยได้เข้าอยู่เป็นเห็นบ่
ผมไปร้อยอยู่กับดาราเลยนี่นะ เออ ดาราท่านหนึ่งนะจ๊ะ
ดาราช่องคลอด
เออ
60,000 60,000
นี่ปิ้งมันจะนี่เอาไปปิ้งนะแม่ ลองดูปิ้งแบบเอาผึ่งลงแล้วเอาผึ่งไว้เรื่องแบบว่า
เออ มันพองเพื่อนเขา
มันพองเดียว คุณยายล้างค่ะ
ยายน่ะอิ่มแล้ว
แต่ว่าถ้ามันเต็มในมันถึงวันจันทร์เขาเนี่ยดิ พวกข่อยก็มาแต่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ อันนี้แหละคือ
วันเสาร์อาทิตย์
เจ้าบ่ได้ยินบ่ข่อยว่าข่อยบ่เคยเห็นเด็กน้อยเข้าโรงเรียนแล้วข่อยมาเห็น
แล้วเอื้อยแล้วถามเขาว่าช่วงนี้พักเรียนเนาะ แล้วว่าเฮาบ่ได้เรียนแล้ว
เอาผู้ใดมากับลูกข่อย เอาลูกข่อยไปนำเด้อ
ซุมเฮาเฒ่าแล้ว
มันมาอันแนวเดียวกันนี่กับ ฮัลโหล สบายดี
เห็นบ่แก้ว
ทัวร์เจ้าเต็มแล้วบ่ ข่อยอยากจะบอกลูกค้าข่อยแต่ละคนว่า กรุณาบอกแหน่ว่าทัวร์ทริปใด ผู้ใดมา ฮัลโหล ทัวร์เจ้าเต็มแล้วบ่
เอายกบ่
เห็นแล้วมื้อหนึ่งไปโพสต์หาทัวร์
บ่แล้ว กูบ่ทันได้เห็นฮอดจอ
โอเค เทื่อหน้า เทื่อหน้า
แถมบางคนถามอีกแล้ว วันที่เท่าไหร่เขาออกทัวร์อันนั้นอีก ทางนี้ไม่เปิดคืน ไปโพสต์อยู่ในเนาะ
มันมีพาคนไป
ไว้จื้อเด้อเฮ้ย เองก็โพสต์ไป เองก็ยังมาเบิ่งคืน บางมื้อช็อต บางมื้อเพิ่นนั่น เพิ่นทำงานซ้อนๆ กันเพิ่นลงอีกแล้ว แล้วลูกค้าก็มื้ออื่น 6 โมงเช้ามา เขาเด้อ 6 โมงเช้างานยังวะ มี มันหลงลืมไปเลยเด้ มา
ตัดภาพมาอีกเทื่อก็คือแจ้งแล้วเด้อทุกคน มื้อคืนนี้ลาวเสพบรรเลงเสียงเครื่องเนาะ ซอนเลยบ่ได้ถ่ายคลิปต่อนะอมรินทร์ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่เมืองเฟืองมันก็จะเป็นแพเหมาะสำหรับการที่เฮามาพักผ่อนนู่นนี่นั่นเนาะ ไปยัง แล้วก็ตอนเช้านี่ก็คือเฮามีการใส่บาตรไปแล้วเรียบร้อยเด้อทุกคน แต่ว่าพู้นแหละไปเบิ่งอยู่ช่องน้าอมรินทร์เนาะ มาเมืองเฟือง ซิกเนเจอร์ของเมืองเฟืองนี่ก็คือการใส่บาตรยามมื้อเช้าเนาะ แล้วก็ตอนนี้หลังจากที่เฮาใส่บาตรแล้ว เฮาก็สิขึ้นไปกินข้าวเช้าหรือว่าไปรับประทานอาหารเช้าเนาะ แล้วเฮาก็สิได้เดินทางออกแต่นี้ไปถ่ายรูปอยู่อ่างน้ำโต่ง แล้วก็ไปวัดสินไซ แล้วก็นอกจากหั้นก็ซอนบ่ฮู้ เฮาอาจสิได้เมือแหละเนาะ จั่งใด ฝันดีอยู่บ่เอื้อย ฮะ สบายดีแน่ ตอนเช้าแล้ว
สบายดี เฮาไปเข้าห้องน้ำก่อน
ต้นหยัง เมื่อยเด้ ย่างขึ้นมาส่ำนี้ก็หอบ ว้าว เขาจะขึ้นมากินข้าว ชมวิว
นี่ โอ้ สวยมากเลย
เลิศ
แขกบ่มี
เธอมันจะมันทานเลย เขาไปผักลาผักกาดเหม็นแขกอะไรเลย
นี่หมากที่เขากินนะ
ไอ้ว่า
อันนี้พากระต่ายเลย
มุมนี้งาม
นี่ ป้าทุกคน ขึ้นมาทางเทิงก็จะเห็นเป็นวิวแบบนี้เลยเนาะ นี่ เออ แม่นแท้นะ งามเลยนี่ค่ะ ถ้าเฮาขึ้นมาถ่ายวิวตอนนั้น เฮาผัดบ่ฮู้เสีย กินข้าวชมวิวแบบนี้เลยเด้
ผู้บ่าวคือหล่อแท้
เออ ป้า อู้ เย็นอยู่ ควันออกปากเลยนี่
นี่ค่ะทุกคน เขามาบ้านนี้เสร็จ
มา กูถือเนี่ย
เอ้า
เพิ่นอย่าออกมาให้เราเซลฟี่เซลเอ้ยเนี่ย
เอาเซลเซล
ฉันสวยและรวยมาก ฉันมากินมาม่าที่นี่
จะกินของหนูนะ
มาถึงตะ
อะไรไก่เขา
แต่สวยกันอย่าง ผู้ใดก็มีแต่ถ่าลุ้นเนาะ อยากเห็นไอ้เสือมาหาเรา ซอนยังบ่ฮู้ทุกคนว่ามันมีหยังผิดพลาดบ่เนาะ เออ เอื้อยคำว่าเขาถิ่มมาแล้ว อู้ จักเราได้หลับได้นอนหรือบ่ทุกคนมื้อคืนนี้ค่ะ
ไป
ไห้ซิกๆ แล้วก็ลุกมาเว้าโทรศัพท์ ได้ยินฮอดแปดบ้าน
ตั้งแต่ตี 3 ตี
มันตั้งเคาะมันตั้งเคาะมันตั้ง
ยับมาทางนี้มายับมาทางนี้
ตื่นตี 3 ตี 4ข้อยก็เลยบ่รู้ว่าเอ้าสรุปเลา
เออเนี่ยก็มันตั้งกล้อง
บ่ต้องเห็นแอน
ถูกถิ้มแล้วบ่หรือจั่งใด
บ่ต้องเห็นแข้งเห็นขาดอก
สรุปผิดหวังเด้อเนาะ
ของมึงน่ะถ่ายเป็นกูถ่ายกู
เอาอีกแล้ว
บ่เป็นบ่ได้แม่น
เออ
มือกล้อง
คลิปนี้จะไม่ค่อยมีสาระค่ะ มีแต่ปล่อยกันไปปล่อยกันมา
บอก ว่าให้จ้างคันอยากอัน
นึกว่าเรียกนับก็บ่นับ
เดี๋ยวเราสิกิน ข้าวเช้าเนาะทุกคนนี่ ข้าวเปียกข้าว
พริกไทยอยู่นี่
แล้วก็ชมวิวทั้งพุ่น เด้ โอเคทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะตั้งแต่เมื่อคืนนี้ คือสิได้ขออนุญาตลาลงแหละเด้อขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะไปแล้วสบายดี
สบายดีดมเลยไหมลูกสบายดี
<laughs>
เอ้ยเอาบ่วงเอาดีกว่าเห็นงานก็ลูกเอ้ย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
ฉันงามเว้ยลูกฉันงาม